สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้พบกับอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีอีกแล้วนะฮะ ก็ ต้องบอกว่าวันนี้อุกฤษฏ์มีเรื่องราวนะครับดีๆมา แบ่งปันนะครับแล้วก็นำเสนอ นะครับทุกๆท่านที่ได้รับชม คลิปนี้นะครับจากอุกฤษฏ์นะครับนั่นก็คือ สิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ครับ นะฮะ นะครับ น้ำมันเหลืองนะครับหมอบุญเกิดนะครับสัญลักษณ์นะครับตารูปมะระนะครับเป็น ผลิตภัณฑ์คุณภาพ นะครับของ บริษัท Green Wealth Healthcare นะครับที่บอกว่าจะมานำเสนอ นะครับข้อมูลแบ่งปันทุกๆท่านนะครับนั่นก็คือ น้ำมันเหลืองหมอบุญเกิด ขวดนี้นะครับนะในมือผมเนี่ยนะมีขนาดหกสิบมิลลิลิตร นะครับหกสิบมิลลิลิตรสรรพคุณของเขาคือเป็นผลิตภัณฑ์ ใช้ภายนอกนะครับ ใช้ทาถูนะครับอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย นะครับซึ่งส่วนประกอบนะครับสำคัญของน้ำมันเหลืองหมอบุญเกิดขวดนี้ นะครับก็จะมีนะครับสมุนไพรสกัดนะครับประกอบไปด้วยเถาเอ็นอ่อนนะครับเถาโคคานเง่าไผ่เถาวัลย์เปรียง นะครับน้ำมันมะพร้าวพิมเสนกระบุนนะครับแล้วก็เกล็ดสะระแหน่ นะครับ คือต้องบอกว่าสมุนไพรโบราณนะครับที่ผมได้เอ่ยชื่อไปดังกล่าวนี้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วว่าสรรพคุณนั้นก็คือบรรเทาอาการ ปวดเมื่อยตามร่างกายแต่นะครับ นะครับผลิตภัณฑ์นะครับในมือผมนี้น้ำมันเหลืองหมอบุญเกิดนั้นนะครับ ผลิตโดยนะครับบุญเกิดโอสถ นะครับซึ่งเป็น บิดานะครับบิดาของท่านประธานบริษัท กินเบลเฮลแคร์นะครับพลตำรวจตรีนายแพทย์ไพบูลย์มรพฤกษ์วันนะครับซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่าย นะครับ หนึ่งขวดนี้นะครับหกสิบมิลลิลิตรนะครับเป็นขนาดใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขนาดทดลองเนี่ยจะเป็นขวดเล็กกว่านี้นะครับนั่นก็คือขนาดยี่สิบมิลลิลิตรนะครับขนาดยี่สิบมิลลิลิตรขวดใหญ่นี้ นะครับขวดใหญ่นี้ราคานะครับจำหน่ายอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบบาท นะครับหกสิบมิลลิลิตรส่วนขวดเล็ก นะครับยี่สิบมิลลิลิตรราคาจำหน่ายอยู่ที่แปดสิบแปดบาท นะครับถ้าพี่น้องนะครับท่านใด สนใจนะครับก็ ลองสั่งซื้อนะครับไปใช้ดูต้องบอกว่า นะครับน้ำมันเหลืองหมอบุญเกิดตรงนี้นะครับ จริงแล้วเนี่ยนะครับมีสรรพคุณที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย นะครับจากประสบการณ์ผู้ใช้ นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับมีดบาดนะครับน้ำร้อนลวกประมาณนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับมีดบาดก็ทำให้เลือด หยุดเร็วขึ้นนะแล้วแผลสมานเร็วยิ่งขึ้นน้ำร้อนลวกนี่ก็ใช้ฉีดพ่นทา นะครับก็จะช่วยบรรเทาในเรื่องของอาการปวดแสบปวดร้อนแมลงสัตว์กัดต่อยจะได้หมดครับนะวิงเวียนศีรษะนะครับหน้ามืดตาลายฉีดพ่นเลยครับ นะ ถ้าเป็น คัดจมูกนะฉีดพ่นในมือนี่เลยนะครับฉีดพ่นนะครับถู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 แบบนี้แล้วก็โปะจมูกสูดดมนะครับ แบบนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะชื่นใจนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับเนี่ยผมฉีดพ่นให้ดูเลยอ่านสมมติหลังมือผมนี้นะฮะเห็นไหมครับ ใกล้หมดละคนนี้ นี่ครับ นะครับ นะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับไม่ติดเสื้อผ้าด้วยนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มี ติดเสื้อผ้านะครับ ต้องบอกว่า <coughs> ต้องลองใช้เองครับนะฮะที่ เห็นภาพจากผมเนี่ยอาจจะไม่ได้กลิ่น <laughs> เพราะผ่านวิดีโอนะฮะเพราะผ่านวิดีโอเป็นเป็นคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์ นะครับยังไงซะนะครับก็ เรียนแจ้งทุกๆท่านนะที่สนใจนะครับ หอม ก็ติดต่อนะครับสั่งซื้อที่ ผู้ที่แชร์คลิปนี้นะครับให้ ท่านได้รับชมนะครับติดต่อไปได้เลยนะครับมีการจัดส่งถึงที่ นะครับไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะ ไม่ถึงที่หมายปลายทางนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทหกสิบมิลลิลิตรนะครับมีเลขนะครับจดแจ้ง เรียบร้อยนะครับมีเลขจดแจ้งเรียบร้อยนะครับเลขที่เป็นยาเลขที่สามศูนย์สามนะครับทับห้าแปด นะครับก็ต้องบอกว่า น้ำมันเหลืองนะครับคุณหมอบุญเกิด นะครับเหมาะกับใช้พกติดตัว นะครับฉีดพ่นได้ตามที่ต้องการ ดีจริงหรือไม่ดีจริง ทุกท่านต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ น้ำมันเหลือง หมอบุญเกิด สัญลักษณ์ ตารูปมะระผลิตภัณฑ์คุณภาพของ บริษัทกินเวลเฮลท์แคร์ โอเคนะครับขอบคุณสวัสดีครับ